ผู้หญิงหรือผู้ชายคนใด นอนอยู่ ตื่นขึ้นมา ฝันเห็นการจราจลภายในบ้านเมือง มีการใช้อาวุธ ทำร้ายร่างกายกัน เพิ่นว่าสิได้รับทั้งโชคและเคราะห์ในเวลาไล่เลี่ยกัน ถ้าป่วยเจ็บ จะได้รับลาภลอย หรือผู้ใหญ่สงสารซอยอุปการะ เลขนำโชค ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่